สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตอาการของน้องแนนทัดดาวให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ว่าวันนี้ตอนนี้นะคะน้องแนนอาการเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงอาการบาดเจ็บเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับอาการของน้องแนนนะคะก็เกิดจาก อุบัติเหตุนะคะในระหว่างแข่งขัน ลูกนั้นก็คือทางฝั่งของเบลเยียมเนี่ยหยอดมาเขาวิ่งไหลยาวแล้วหยอดเนาะ แล้วน้องแนนนะคะกับน้องเอสุภัตราเนี่ย พุ่งเข้ามารับบอลในจังหวะที่พร้อมกันนะคะทำให้มีจังหวะที่ ตัวนะคะด้านข้างอ่ะ กระแทกกัน แล้วก็หลังจากนั้นน้องแนนก็ ล้มแล้วก็ลุกไม่ขึ้นนะคะ ก็ทุกคนก็ลุ้นไปด้วยกันแล้วก็ หามออกจากสนามไปนะคะ จริงๆเหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะ เป็นจังหวะแค่แบบแป๊บเดียวเท่านั้นเอง เห็นตอนแรกเราคิดว่าน่าจะเจ็บจากการที่กระแทกกันนะคะ แต่ว่าพอผลMRI ออกมานะคะ ปรากฏว่า ไม่ได้เกิดจากการ กระแทกกัน แต่เกิดจากการที่น้องแนนเนี่ยพยายามที่จะเบรกตัวเองนะคะ ไม่ให้ชนกับน้องเอสุภัตราแรงเกินไปก็เลยทำให้ จังหวะที่เบรกเนี่ยกล้ามเนื้อนะคะ มันไป กระตุกแล้วก็ไป กล้ามเนื้อส่วนที่เกาะกับกระดูกเนี่ยมันไปดึงกระดูกที่เรียกว่ากระดูกระยางนะคะทำให้มีอาการร้าวแล้วก็หัก แต่ร้าวหรือหักนี่ไม่แน่ใจว่ามันร้าวหรือมันหัก แต่ว่าผล MRI ออกมามันเป็นรอย ก็คือแต่คุณหมอพูดก็บอกว่าหักอะเนาะสามข้อ ก็เลยทำให้น้องแนนต้องพักไปนะคะ ก็ หามออกไปจากสนามวันนั้นก็ส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ ทางตุรกีเขาก็มีระบบ ที่ดีนะคะ คือหลังจากเกิดอุบัติเหตุก็รีบส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว แต่การวินิจฉัยเบื้องต้นตอนแรกนะคะ คุณหมอก็บอกว่า ไม่น่าจะเป็นอะไรเยอะอาจจะเป็นจากแค่การกระแทกแล้วแบบรู้สึกว่ามันจะแบบระบมหรือช้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องส่งทำ MRI นะคะ เพื่อดู ผลของกระดูกแล้วก็พวกกล้ามเนื้อพวกเส้นเอ็นให้ชัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ผล MRI ออกมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ อย่างที่ทราบกันก็คือมีกระดูกหักนะจ๊ะ กระดูกตัวนี้มันเป็นอยู่ตรงกระดูกสันหลังนะเท่าที่ฟังคุณหมอมามันไม่ใช่กระดูกซี่โครงด้านข้างนะ มันเป็นเหมือนแง่งที่ออกมาจากกระดูกสันหลังอะ เป็นแง่งๆเล็กๆด้านข้างอะค่ะ ก็ การรักษาก็คือ ต้องพักค่ะให้มันสมานเอง พวกกระดูกพวกนี้จะไม่ต้องผ่าตัด อย่างน้อยก็ไม่ต้องผ่าตัดเนาะทุกคนพักประมาณ 2 เดือน น้องแนนก็จะกลับมาออกกำลังกายได้ แล้วก็ ฟื้นฟูร่างกายกลับมาแข่งขันให้ทีมชาติได้แน่นอนค่ะ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางสมาคมก็ ให้น้องแนนนะคะ บินกลับไทยเลยเราไปดูบรรยากาศวันที่น้องแนนจะเดินทางกลับกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ วันเดินทางกลับนะคะ จากตุรกี น้องๆก็นี่เลยยืนให้กำลังใจน้องแนนนะคะ ทั้งหมดนะคะ อุ๊ย นั่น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 คนที่ยืนคุยอยู่นั่นสามีของ wila เองอะโปรโมทนิดนึงนางไม่ค่อยเข้ากล้องนะนานๆจะเห็น ทุกคนก็มายืนคุยให้กำลังใจนะคะ วันนี้ก็ทางสถานทูตไทยที่นั่นก็น่าจะมาส่งด้วยนะคะ จริงๆต้องบอกว่าน้องแนนกับทีมนะคะ จะบินไปพร้อมกัน ก็จะไปแยกกันที่กลางทาง น้องแนนก็จะบินกลับไทยค่ะ ส่วน ทางทีมไทยเราก็จะแยกบินเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อทำการแข่งขันต่อเลยจ้า อ่ะ เตรียมตัวเสร็จก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกันต่อเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีนักกีฬาจากทีมเบลเยียมคนนี้แหละค่ะ ผู้เล่นหมายเลข 19 นะคะ มาขอโทษแนนนะคะ และแนนก็ยังบอกไปอีกว่า โอ๊ยไม่ใช่ความผิดของเธอ ก็คือ จริงๆเขาก็รู้สึกผิดว่าทำให้แนนเจ็บนะคะ แต่มันเป็นเกมกีฬา แนนก็พยายามบอกว่าไม่เป็นไรนะมันเป็นอุบัติเหตุ เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของนักกีฬานะคะ ปกติแล้วหลังแข่งเราก็เป็นเพื่อนกันค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเวลาแข่งจะแบบห้ำหั่นกันสุดฤทธิ์นั่นคงเป็นเลซองทีมนะคะ ที่ใส่เสื้อแข่งอยู่จ้า และน้องแนนก็เดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ โดย กลับมาพร้อมกับน้องวุ้นนะคะ สัปดาห์ที่ 2 มีการเปลี่ยนสลับตัวผู้เล่นค่ะ น้องแนนก็กลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็มี ทางสมาคมวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลปิยเวชนะคะ มารอรับน้องแนนนะคะ โดยที่จะไปจากสนามบินแล้วเข้าพักรักษาที่ โรงพยาบาลปิยเวชเลยนะคะ ทางนายกสมาคมก็มีช่อดอกไม้มาให้กำลังใจน้องแนนนะคะ มารับเองเลยนะคะท่านนายก น่ารักมากๆนะคะ กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นแข่งแพ้แข่งชนะหรืออะไรก็ตามนายกมารับเราทุกครั้งเลยค่ะทุกคน พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ก็ให้การต้อนรับน้องแนนอย่างดีนะคะ มาทำข่าวกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นะคะนายกก็เข็นรถเข็นไปส่งน้องแนนเองเลยนะคะ ที่รถ ambulance ที่เตรียมไว้นะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศสุดแสนอบอุ่นค่ะสำหรับน้องแนนทัดดาวนะคะ กลับถึงบ้านประเทศไทยค่ะ และหลังจากน้องแนนออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ มาที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่กีฟนะคะกับน้องนะคะ เราอยู่ที่นี่พอดีอยู่ที่ไตรยาค่ะ นี่ตอนนี้กิฟก็อยู่ไตรยานะ คือกิฟกับน้องจะเข้ามาที่ไตรยาทุกวันอยู่แล้วนะคะ ในการที่จะมาทำร่างกายนะคะ เล่นฟิตเนสนะคะ อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสขึ้นไปเยี่ยมน้องแนนที่ตึกปิยเวชเพราะว่าอยู่ใน ไตรยาจะอยู่ด้านหลังของตึกปิยเวชเลยก็เป็น โรงพยาบาลปิยเวชด้วยกันนะคะ เราก็เลยบุกขึ้นไปเยี่ยมทัดดาวเลยวันแรกที่มาถึงไทยเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาไปเจอกับคนคนหนึ่งหลายคนจะต้องคิดถึงแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เรามาเจอใคร
ดีนะมีเสื้ออยู่ในรถ
จะแด น
ดีนะมีเสื้ออยู่ในรถ
ไม่ใช่คนนี้นะคะที่เราจะมาหาแต่เราจะซื้อของไปฝากคนที่เราจะมาหาก่อน เธอสั่งยัง สั่งยัง
ยังกำลังจะสั่งไวๆ
หายไวๆนะ
นะ
ที่บางทัดดาวรูปเหมือนรูปยิ้มด้วยดิยิ้มยิ้ม จาก
ไม่
ปรากฏว่าน้องไม่อ่าน
อ่าน
เดี๋ยวพี่ พา ไป ทำบุญ <laughs> สั่งเมนูอะไรเดี๋ยวมารอดูนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะ จุ๊บ
มาตะเกียนรับกลับค่ะ
เจ
พี่เจ
พี่หน่อง
พวกเขาไม่รู้หรอกว่าพี่เจคือพี่หน่อง
ใช่
เธอซื้อกาแฟแต่ฉันซื้อขนม ได้มาแล้วค่ะหายไวๆนะทัดดาวเดี๋ยวพี่พาไปทำบุญรักนะจุ๊บจุ๊บพี่หน่องส่วนอันนี้ทางร้านเขียนให้นะคะพี่บุญจิตพี่หน่องจุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บกันไปจุ๊บกันมา
ปลื้มจิตก็เขียนผิดค่ะคนไหน
เมื่อกี้บอกว่าอะไรรู้ไหม
ตีเลย <laughs>
พี่ปู เดี๋ยวรอ
ใส่หน้ากาก
ส่วนฉันสั่งขนม
เขามองไม่ออก
ส่วนฉันสั่งขนมให้ทัดดาวค่ะ ตอนนี้เป็นพี่ปูแล้วหนึ่ง เดี๋ยวพงศวิลาสั่งเค้กให้ทัดดาวเดี๋ยวรอเอาขนมไปฝากน้องกันค่ะ และนี่ค่ะ ของที่เราซื้อฝากทัดดาวเป็นเค้ก1ชิ้นกับน้ำส้มนะคะ2ชุดเผื่อนางจะแบบแบ่งใครกินนี้ ซื้อไปเหมือนรู้เลยนะก็ไม่รู้นะหรือนางจะกิน2ชุดก็ได้ เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บหนึ่งจ้า ไหนเธอยังไม่เจอยังไม่เจอ
ป้า VIP มากกระดาว
สมาคมแล้วก็ปิยเวชดูแลอย่างดีจ้า
กระดาว เต้นกระดาวไม่ต้องรู้ กระดาว
เหงาไหม
ทำไมห้อง VIP จังเลย
<laughs> อ่ะ ขอกอดน้องหน่อย
นี่ฉันเขียนผิด
เออ
เจ็บ ขยับ
เจ็บทางขยับ
จริงๆแกจงใจเป็นเอฟเฟกต์หน้าตายมากกว่านะแนน
หัวเราะหัวเราะ <laughs> หัวเราะไอ
ทำไมแกตายล่ะ
หัวเราะไอ
จริงเหรอข้างหน้าเหรอ
ข้างหลังก็ซี่โครงหลังห่วย
เดียวมัน
นิดเดียวนิดเดียว
ล้าว
สอง
สองข้อ
จริงเหรอ
อ๋อ2 3 4เหรอ
เมื่อวานอวยพรวันเกิดพี่กีฟผ่านเน็ตแป๊บเดียวมาเจอกันแล้ว
โอ้ทัดดาว
หายไวๆนะทัดดา ว เดี๋ยวเดินได้ไปทำบุญอันนี้จริงๆอันนี้จริงเดี๋ยวพาไป
<laughs> ทัดดาวอ่ะน่าสงสาร
อันนี้ซื้อเค้ก กับน้ำส้ม2ชุดเผื่อมีคนมาซื้อมาให้2ชุดค่ะ
เผื่อคนเฝ้า
เดี๋ยวพี่แช่ตู้เย็นมาให้ พี่หน่องเป็นสายดูแลเรื่องจิตใจกับฝีมือนี่สายแม่หมอ
สายมู
เดี๋ยวพาไปมู เดี๋ยวพาไปมู
ทุกคนให้กำลังใจทัดดาวเยอะๆนะ สงสารนาง
ตอนนี้นะคะ ท่านผู้บริหารจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ นำกระเช้าผลไม้นะคะที่น้องปูถือแล้วก็อะไรนี่โฆษณาเหรอคะ ขนมจากร้านเลอแปรเบเกอรี่วัชรพลนะคะของพี่หน่อง แล้วเราให้ ไปเยี่ยมทัดดาวนะคะ ดีมากทักทายยัง
พบมาแล้ว
นี่ค่ะน้องปูแข็งแรงที่สุดนะคะถือผลไม้น้ำหนัก30 กิโล ไปเยี่ยมทัดดาวกัน เราจะเยี่ยมแป๊บเดียวไม่กวนน้องนานนะคะไม่ต้องห่วง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างแม่สวัสดีครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ไม่ต้องลุกแล้วไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
ไม่ต้องลุก
ต้องลุกค่ะ
เห็นเลยนะวันนั้นเนี่ยดูอยู่ วันนั้นลองก็นอนอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันนะ ใช่ผม
ถ้าลองผ่าตัดไง
นี่ไงท่านรอง
ผ่าตัดไส้ติ่ง ผมผ่าตัดไส้ติ่ง ก็ดีขึ้นเยอะละดีขึ้นแต่กดก็ยังมันก็ตึงๆนะเนี่ยกดมันยังผ่าทั้ง2 นิ้วครึ่ง จะมาเยี่ยมก็เลยบอกว่าท่านก็ฝากเยี่ยมมาด้วย
ท่านผู้ว่าฝากความเป็นห่วงมาด้วย
ท่านรองก็เพิ่งออกจากไอ้นั่นนั่นอุตส่าห์มาเพิ่งมาทำงาน
ท่านลองมาที่แรกเลยนะแนน
นายเพิ่งมาทำงาน
จากโรงพยาบาลเหมือนกัน
นายไปพักฟื้นที่บ้าน
มาเยี่ยมทัดดาวก่อนเลย
เมื่อวันพุธ นี่เป็นนักวอลเลย์บอลคนแรกที่เรามาเยี่ยม
<laughs>
เอาอย่างนี้นักกีฬาจะไม่มีนอนแบบนี้แล้วไม่เอาแล้วลูกไม่เอาแล้วลูกไม่เอาไม่เอา
ไม่มีนะบอกว่าปิด แล้วพอแล้วพอแล้วไม่
เดี๋ยวจะพาไปทำบุญค่ะเดี๋ยวหายแล้วพาไปตะเวนทำบุญ
มี ต่อไปนี้มีต้อง fit and firm แข็งแรงอย่างเดียวสู้อย่างเดียวนะสู้อย่างเดียวเลย
แล้วดีขึ้นไหมลูก
เข้าห้องน้ำง่ายขึ้นไหม นี่
นี่
โอ้โห ทัดดาวบอกว่าจะทิ้ง walker แล้วนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หน่องว่าไง เปลี่ยนเบอร์ไหม
ผมเห็นจังหวะที่ชนอ่ะผมนึกว่าไม่น่าจะผมก็นึกว่าเอ้ยเดี๋ยวสักเซต
ไม่น่า
เดี๋ยวจบเซตหน้าคงขึ้นมาแล้วเว้ยจบเซตนี้เดี๋ยวเซตหน้าขึ้นมา
ไม่น่าจะเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันหายไปนานวะเราก็เฮ้ยเป็นอะไรวะ
ทัดดาใส่เบอร์5ไหม เอา
ใส่เลย
แก้เคล็ด
เออจะได้เฮงเฮง
ไม่อย่างนั้นเขาจะต้องไปบวกเลขหนึ่งอ่ะมันอะไรอ่ะเขียนที่
เขียนที่เสื้อ เสื้อตัวนี้เบอร์5เสื้อตัวนี้เบอร์5
เสื้อตัวนี้เบอร์5อะไรอย่างเงี้ย
เออเสื้อตัวนี้เบอร์5
เดี๋ยว
เหมือนที่เราทำกันตลอดไง
และเอเป็นไรเอไม่ได้เป็นไรเลย
แก้เคล็ดอ่ะ
มันชนอีท่าไหนดูสภาพน้องจะชนกันนะน้องอะเกรงตัวไว้
เนี่ย
แล้วก็บิดค่ะ
เพราะรู้ว่าชนเอ
แล้วก็บิดตัวหลบ
เก่งเพราะว่าไม่อยากจะ
อ๋อ
เกรงไว้แล้วกล้ามเนื้อกระชากเองเหมือนแบบ
เรานึกว่าเขาตัวเล็กเราเกรงว่าเดี๋ยวเขาจะเจ็บใช่ไหม
กล้ามเนื้อแข็งแรงจัด ใช่และกล้ามเนื้อเขาเลยกระชากเอง
ก็เลยเหมือนเบรกตัวเองไว้
อ๋อเก่ง มันกระชาก
อ๋อ
มันเลยไปดึงไอ้ตัวกระดูกไขสันหลังตัวเล็ก
อ๋อ
กล้ามเนื้อระยาง
แรงจัด โอ้เนาะมันแข็งแรงจัดไปเปล่าเนี่ย โอ้เอเดี๋ยวเจอหน้าเนี่ยต้องแซวนิดได้เก่ง
แน นกี่อายุเท่าไหร่แล้วนะ
28
เออายุเท่าไหร่เออายุเท่าไหร่
เอ30บอกกลัวจะชนน้อง
กลัวจะชนน้อง
ก็จะน้อง
น้องเอ ไหมเนี่ย แค่ตัวเล็กเออะแก่เลยนะ
กินข้าวยังเนี่ยแนน
เอ้า
อ๋อทำไมทานช้า
เออไม่ทานเลยเหรอ
อ๋อรอข้าวมา
ไอ้ปกติเขาต้อง
เดี๋ยวเก่งขึ้นอีก
หายไวๆหายไวๆเฮ้ยกล้ามยังอยู่กล้ามยังอยู่
โชว์กล้ามก่อนโชว์กล้ามก่อนไม่ได้ไม่ได้ น้องเรานี่
แล้วนายกเป็นไงบ้าง
เฮ้ยโอ้โห โอเคไม่ต้องห่วงแล้ว
อ๋อ ครับ
ใช่
เหนื่อยนายกก็เหนื่อยนะ
โอเค รักษาตัวให้หายไม่ต้องกังวล
เกิดเลยอ่ะ
พี่ปูสั่งอะไรให้น้อง
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
เพราะว่าพี่แนนอยากกินพี่ปูจัดให้
หมอบอกอยู่ว่าอย่าอ้วนขึ้นนะ
เอาไปส่งนายก่อนแนนเดี๋ยวมาเมาส์